นี่อัดเลยนี่สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องป้องไป
สบายดี people ท่านผู้ชม
หมักนี่ส้มมันหมักม่วง
มื้อนี้อยู่กับช่อง T&J Channel คือเก่าคือดังเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เบิ่งทาง T&J Channel เด้อพี่น้องบ่ได้อัดอยู่ช่อง ตามติดชีวิตของผัก
เห็นบ่เออเลยค่ะ
เห็น มื้อนี้มาเบิ่งคนงาม ปลูกผักพี่น้องเอ้ย คนงามงาม
เป็นหยังจึงมาปลูกผัก
มันจะออกดอกนะพี่น้อง
ของดอกใหญ่ได้
สา วเสื้อขาวตัวก็เจ้าห้องเพลงใช่เห็นได้พี่น้องเนี่ยนะไปพ่อห้องเพื่อได้วะอันสาวเสื้อขาวนะ ในเพลง TikTok นะ สาวเสื้อสีขาว
พุ่นแล้วบัดเรามาปลูกเราก็มาตั้งพุ่นแล้ว
เบี้ยผักพี่น้องเอ้ย
นะอีกอวยแล้วล่ะนี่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 จึกจักพอดีนานเต็มนานพอดี
เอาเบี้ยผักพี่น้องเอ้ยเอาไปปลูก
ผักงามๆพี่น้องไอ้ผักงามงามเลย
บ่ได้ใส่ปุ๋ยได้พี่น้องเอ้ยปลอดสารพิษ
ขนาดว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่นะ เป็นน้ำข้นพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำข้นปลูก
จังหวะเสียงคิดเด้อ
จาวลีเป็นคนลงมือ ปลูกผักไปนี่นะ ข้าพเจ้าเองนี่ถ้ากินพี่น้องเอ้ย คนดุ
ประกาศชมของงามๆเถอะ
ป้าไปชื่อทานนะเฮานะให้กับเจ้าถ่ายทำวิดีโอ
มันขาว
หายใจไปเพื่อหยัง
ปลูกได้
เออ
บิดมาได้
เป็นหยัง
สบายดีท่านผู้ชมแม่เพิ่น
แอดแอดแอดแอ
สบายดี
ด
มาพบกับซาลีในช่องยังก็ยัง
T&J Channel
T&J Channel มื้อนี้ซาลีสิพามาปลูกผักอยู่สวนผักของพวกเราเอง
เงื้องะคักอะไรเว้ากัน <laughs> อ่ะ
นี่นะคือได้
อัดไปเด้อ
เบิ่งเด้อ10 ปลายนาทีแล้วนั่นเด้อไปหาทาน
จ้า บ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ยมาแต่ ลาแต่การกะอยู่สวนนี่แล้ว มาปลูกผักนำกันเด้อ ปลูกผักพอได้กินแรงกินง่าย
ได้ ค่ะมันสิรู้ ตัวเองยังเหยียบเอา
ไปเบิ่งกันกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อ ชีวิตของอัน สาวหอผักก็แบบนี้แหละ ปลูกผัก เราต้องปลูกทีๆ มันขึ้นมันก็เป็นทีๆแบบนี้ แน่ได้เป็นแถวเห็ดเป็นแถว หาก็ได้สองแถว แล้วยายจะ สักเครื่องนะ ต้องจะลวดขนาด
ห้องจะแว่นนะ เป็นห่วง สึกระดับนึงอาบน้ำเอาไว้
หลังจากมาปลูกแล้วมื้ออื่นเฮากะหาแนวมาปกบ่ให้มันถูกแดด จึงบ่เหี่ยว ปกประมาณ2มื้อมื้อหนึ่ง เฮากะ คือออก เนาบ่ปกมันสิเหี่ยวมันสิตาย มาตกปกมันได้พี่น้องเอ้ย จุกกู พี่ไม่ใส่ผู้บ่าว
หาทางก่อน
สั่งบ่อยู่สั่งไปซื้ออันนั้น
นี่นะ
สั่งไปซื้อทาน
ไปขยันนะขา
จะหน่อยมา
ไปผักกาดนั้น
เด้เด้เด้อึดอยากอีหยังอยากปลูกบ่
เอา กินกับซีนแล้วเปล่า
ปูแล้วบ่มีอันปู
ยันว่าอยากเอาไปปลูก
บ่ผักอันนี้มาต้มกินกับเจียวเฮ้ย
น่ะก็หอบขึ้น
อันเด้อ
ผักกาดจอมนี่นะ
เอาเด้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 ลิเอาเลยเลย
อันนั้นซีนนี่สิได้ซีนบ่ได้ซื้อนะซื้อบ่ได้นะเพิ่น
บูจักซีนนะบ่ได้มีซีนมีป่า
อัน บ่รู้ไหม มันยังบ่ทันได้อันนั้นท่านนี่ ก็ไปเอา ทางนั้นก็ได้
อันไหน
ถ้าเด็ดเอามันผักกาดจอมมาต้มก่อน
เด็ดแม่เด็ดแม่เมื่อลวกกินน่ะผักบ้งกันแล้วได้อีพ่อ
เขา แม่อย่างนั้นอยู่ แม่เพิ่นยังโหอยู่เพราะว่าเอาสุกแล้วเพราะว่า บ่ว่ะ เดี๋ยวจะมาเอาไปให้เขาทำสุกแล้ว อย่างโหว่ะ ก็บ่งกัดให้ตัวนี้
เออเด็ดเอาโลดแค่เฮาสิฮื้ออะไรตัวนั้นก็ สิปลูกใหม่
ต้มกินกับเจียวครับจะได้ผักกาดนี่
ว้าแซ่บคือพี่สังนี่
โจรนี่
เอ้ยเยอะๆๆประกาศปลอดสารพิษพี่น้องเอ้
บ่เป็นดอกเห็นครับเป็นดอกถึง
ยปลูกเองกินเอง ไม่ได้ซื้อผู้ใด
ไอ้โคนเพิ่นบ่ให้ ซีนก็ได้ เพิ่นว่าหลาย
เขา
คน โคนบ่เวิน ว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นเอาซีนนั้น ซีนโหแล้วให้
เฮ้ยจักพูด
บ่จักนำเขาหนบ่จักมันว่าเขาคาขวายนี่มั้ง
เออ
ได้ยินเขาว่าละเล่นลงไปลงไปก็บ่ทันเขาซ้ำ
เดี๋ยวกูบ่ไปหาซื้อกล้วยมาเฮ็ดพูด
ไปแล้วว่าหมดแล้วว่าหมอน นั่นก็ได้ หมอน มันเคยหมดสุกมันก็หมดแล้วนั่นได้กูเอ้ยว่ะ ยาวะ จังอ่านก็ได้ไหม
จังอันเด้อ
จังใบน้อยการน้อยก็ได้ไหม เดี๋ยวการใหญ่ๆได้พันผักกาดอันนี้ก็
ยายพอปิดคลิปหน่อยติ
มันจังกินมันจังคัก
สวัสดีเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ
สบายดีพี่น้องฮะกระสักเครื่องแล้ว ปิดคลิปก่อน <laughs> ปิด
จบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย